5 เหตุผลอย่าซื้อฟอร์ด Raptor เด็ดขาด ปกติคุณจะซื้อในราคาเกือบ 2 ล้านบาท แต่ถ้าคุณซื้อวันนี้ คุณจะได้ในราคา1ล้าน8แสนมีทอน ซึ่งมันจะทำให้รถของเราดูไม่แพงค่ะ ถ้าคุณซื้อฟอร์ด Raptor คุณจะไม่มีความเป็นส่วนตัว เพราะว่าทุกสายตาจะจ้องมองมาที่รถของคุณ 3. คุณจะไม่มีเวลาดูฤกษ์เลย เพราะว่ารถของเราถูกจัดเตรียมพร้อมส่งมอบแล้ว 4. อย่าซื้อถ้าคุณใจไม่แข็งพอกับความเร็วเท่าซูเปอร์คาร์0ถึง100 ในเวลา 6.54 วินาที คุณจะรับได้ไหม ถ้าคุณไม่ได้เข้าร่วมโครงการของรัฐบาล ปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25%แต่ถ้าคุณซื้อ Ford Raptor คันนี้ คุณจะได้รับดอกเบี้ย 0% ไปเลยค่ะ